คุณเคยสงสัยไหมว่าผู้ชายมองว่าอะไรเซ็กซี่ที่สุดในตัวผู้หญิงคำตอบอาจทำให้คุณประหลาดใจ เพราะมันไม่ใช่รูปร่างหน้าตา วันนี้เราจะพาคุณไปทำความเข้าใจเสน่ห์ที่แท้จริงที่สามารถดึงดูดผู้ชายได้ โดยไม่ต้องอาศัยความสวยหรือหุ่นดี ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลย หนึ่ง ทัศนคติที่ดีและความมั่นใจ ความมั่นใจและทัศนคติที่ดีเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดผู้ชายอย่างไม่น่าเชื่อผู้หญิงที่รู้คุณค่าของตัวเอง มีความสุขกับชีวิต และไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร มักจะเป็นที่สนใจของผู้ชายมากกว่าคนที่มีแต่รูปลักษณ์แต่ไม่มีเสน่ห์จากภายใน สอง การสื่อสารที่น่าสนใจ การพูดคุยที่น่าสนใจทำให้ผู้ชายรู้สึกเชื่อมโยงและอยากอยู่ใกล้ ผู้หญิงที่รู้จักใช้คำพูด สื่อสารได้ดี และมีมุมมองที่ชวนให้คิด เป็นคนที่ดึงดูดได้มากกว่าความสวยภายนอกเสียอีก สาม พลังงานที่เป็นบวก ไม่มีอะไรน่าดึงดูดไปกว่าผู้หญิงที่มีพลังบวกผู้ชายชอบอยู่ใกล้คนที่ทำให้เขารู้สึกดี มีความสุขและมองโลกในแง่ดี เพราะมันช่วยให้บรรยากาศรอบตัวสดใสขึ้น และเป็นแรงบันดาลใจให้กันและกัน สี่ ความฉลาดและความสามารถในการแก้ปัญหา เสน่ห์ไม่ได้อยู่ที่หน้าตา แต่อยู่ที่ความคิดผู้ชายหลายคนให้ค่ากับผู้หญิงที่มีความฉลาด มีไหวพริบ และสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีเหตุผล เพราะมันแสดงถึงความเข้มแข็งและเสน่ห์จากภายใน ห้า การเป็นตัวของตัวเอง ไม่มีอะไรน่าดึงดูดไปกว่าผู้หญิงที่เป็นตัวของตัวเอง ผู้ชายสามารถสัมผัสได้ถึงความเป็นธรรมชาติของคุณ ถ้าคุณมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น และไม่พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ใครพอใจ นั่นแหละคือเสน่ห์ที่แท้จริง หก ความอ่อนโยนและความเข้าอกเข้าใจ ความอ่อนโยนและความเข้าใจผู้อื่นเป็นเสน่ห์ที่ผู้ชายมองหา ผู้หญิงที่สามารถรับฟังให้กำลังใจและเข้าใจคนอื่นได้ดี เป็นคนที่ทำให้ผู้ชายรู้สึกปลอดภัยและอยากอยู่ใกล้ เจ็ด อารมณ์ขันและการรู้จักหัวเราะ อารมณ์ขันเป็นหนึ่งในเสน่ห์ที่ทำให้ผู้ชายตกหลุมรักได้ง่ายผู้หญิงที่สามารถทำให้คนรอบข้างหัวเราะและรู้จักสนุกไปกับชีวิต จะทำให้ความสัมพันธ์มีความสุขและไม่น่าเบื่อ และนี่คือเสน่ห์ของผู้หญิงที่ผู้ชายมองว่าเซ็กซี่ที่สุด โดยไม่เกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกเลย ถ้าคุณอยากเป็นคนที่มีเสน่ห์โดยธรรมชาติ ลองนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปปรับใช้ดูนะครับ แล้วคุณจะเห็นว่าความสวยที่แท้จริงคืออะไรถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย